สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้สวยไหมคะ หมายถึงบรรยากาศด้านรอบของดิฉันในวันนี้นะคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศสบายๆสวยๆแบบนี้เราอยู่กันที่นี่หัวหินค่ะ เมืองท่องเที่ยวใกล้กรุงสุดคลาสสิกนะคะที่เรียกได้ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปยาวนานขนาดไหนการเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นที่นี่ยังคงมีสถานที่รองรับมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ร้านอาหารร้านที่พักร้านของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ต่างๆมากมายนะคะเรียกได้ว่ามาหัวหินเหมือนมาอีกเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสองสถานที่สำคัญสำคัญค่ะที่แรกจะพาไปย้อนรอยเรื่องของการเดินทางที่ปัจจุบันนี้ยังคงใช้อยู่นั่นก็คือสถานีรถไฟหัวหินค่ะอีกหนึ่งที่จะพาไปสัมผัสกับศิลปะศิลปินของเมืองหัวหินรับรองว่ามาแล้วต้องหลงรักความเป็นศิลปินของที่นี่อย่างแน่นอนค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าค่ะ สถานที่ที่เราจะแนะนำในวันนี้นั่นคือสถานีรถไฟหัวหินค่ะสถานีรถไฟที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสถานีแห่งนี้นั่นก็คือป้ายสถานีรถไฟหัวหินค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการเดินทางมาท่องเที่ยวที่หัวหินตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านต่างๆนิยมทำตัวอักษรและพื้นหลังให้เหมือนกับป้ายสถานีรถไฟหัวหิน นอกจากป้ายที่เป็นเอกลักษณ์ ยังมีอาคารพลับพลาที่มีเรื่องราวความเป็นมา มีความสวยงามและควรค่าแก่การอนุรักษ์ เหมาะกับการเก็บภาพบรรยากาศสบายๆ ในระหว่างที่รอรถไฟ หรือแค่แวะมาท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ วันนี้พิเศษค่ะ เรามีนักเล่าเรื่องของชาวหัวหิน มาเล่าเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจให้เราฟัง จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ไปพบกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงด้านในสถานีรถไฟหัวหินค่ะ เดี๋ยวเราจะมีผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของที่นี่ให้เราฟังนะคะ อยู่กับคุณพี่อนันทชัยแจ้งเหตุพี่เบียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พี่เบียร์เป็นหนึ่งในกลุ่มของ
กลุ่มกระตอยทักหัวหินครับ
กระตอยรักหัวหินนะคะ วันนี้มาถึงสถานีรถไฟหัวหิน บรรยากาศไม่น่าเป็นสถานีรถไฟ
ก็เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเลยครับของเมืองหัวหินเรานะครับ
ค่ะ
เป็นสถานีรู้สึกว่าเป็นสถานีที่สวยงามที่สุดนะครับ เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ ก็ได้รับรางวัลนะครับจากนักท่องเที่ยวชาวจีน
ค่ะ
ว่าหนึ่งในสิบล้านคนเนี่ยถ้ามาเมืองเมืองไทยเนี่ยต้องมาเที่ยวที่หัวหินสองปีซ้อนเลยครับรางวัลนี้นะครับ
ค่ะโอ้โหที่นี่บรรยากาศ ร่มรื่นนะคะที่สำคัญก็มีเป็นสีแสงสีของความสวยงามของความโดดเด่นของที่นี่ด้วย
ครับผม สวยงามครับวันนี้
ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงจุดไหนคะของหัวหิน
ตัวสถานีรถไฟนะครับอาคารนี้ตั้งอยู่กลางเมืองเลยครับกลางเมืองก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองหัวหิน
อืม
การรถไฟนะครับสร้างทางรถไฟมาถึงหัวหินเนี่ยมีรถไฟจอดปุ๊บเนี่ยทำให้เมืองหัวหินเนี่ยเป็นที่รู้จัก
อ่า
ของนักท่องเที่ยวทั่วไปทั้งคนไทยและก็ชาวต่างประเทศครับ
ค่ะ
กลางเมืองเลยครับตรงนี้
เส้นทางนี้ก็คือจะผ่าน
จากจาก
ไปลงใต้ถูกไหมคะ
จากกรุงเทพนะครับก็ถึงหาดใหญ่
ถึงหาดใหญ่
ต่อไปสิงคโปร์เลยครับ
โอ้ก็คือเป็นเส้นทางลงใต้นั่นเองนะคะที่เป็นจุดเริ่มของการท่องเที่ยว
ถึงสิงคโปร์เลย ใช่ครับ
หัวหินประจวบคีรีขันธ์
ใช่ครับผม
นอกเหนือจากนี้ในส่วนนี้ยังมีสถานที่สำคัญด้วย
ใช่ครับก็ อยากแนะนำเลยครับถ้ามาที่สถานีรถไฟหัวหินแล้วเราควรจะเดินไปที่พระพาพระมงกุฎครับ
ค่ะ
ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะอยู่ใกล้นี่เอง
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไปเลยดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยดีกว่าครับผม
เดินมานิดเดียวนะคะก็ถึงทางด้านนี้เป็นสิ่งสำคัญของที่นี่เลยพระพลา
ครับ พระพาพระมงกุฎเกล้าครับอันนี้ครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
ตอนที่รถไฟเปิดเดินจากบางกอกน้อยถึงถึงที่นี่นะครับตัวสถานีเก่าของหัวหินจะอยู่ด้านโน้นนิดเดียวตรงซุ้มเนี่ยนะฮะเป็นต้นของถนนกำเนิดวิถีถนนเส้นแรกของเมืองหัวหินนะครับพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็อาคารสถานีรถไฟที่เราผ่านมาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สร้างที่สำหรับงานรัฐพิธีสมัยในหลวงรัชกาลที่หกนะครับแต่เผอิญท่านเสด็จสวรรคตก่อนทางรถไฟก็เลยเอามาตั้งไว้ที่นี่
ค่ะ
ก็เคยยุบมูฟจากตรงนู้นประมาณห้าสิบเมตรมาไว้ที่ปัจจุบันเป็นตัวอาคารสถานีรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพระพาพระมงกุฎเนี่ยครับพระมงกุฎเกล้าเนี่ยฮะก็คือแต่ก่อนน่ะจะตั้งไว้ที่พระราชวังสนามจันทร์ ที่นครปฐมนะฮะเพื่อที่ว่าเวลาเสด็จดูกองเสือป่าในหลวงรัชกาลที่หกเสด็จดูกองเสือป่าเนี่ยดูการซ้อมยุทธวิธีในการรบของเสือป่านะฮะพอท่านเสด็จสวรรคตเสร็จแล้วเนี่ยการรถไฟก็ถอดเก็บไว้นะครับจนปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผู้ว่าการรถไฟสมัยนั้นนะก็เลยมีคำสั่งว่าเอาสมควรมาตั้งไว้ที่นี่นะฮะเพื่อที่เป็นที่พักเวลาในหลวงรัชกาลที่หกนะเดินทางไปพระสถานพวกนี้ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นสถานที่สำคัญอยู่ตรงนี้
คร่าวๆ ครับผม
ตรงนี้ก็เปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้มา
ถ่ายรูปได้ภายนอกครับผม
ถ่ายภาพภายนอกได้นะคะก็อันนี้ประมาณกี่ปีได้คะคุณพี่
ครับ ก็รถไฟเดินถึงหัวหินเนี่ยร้อยแปดปีอันนี้ก็เกือบประมาณร้อยปีครับ
โอ
สอ้งสี่ห้าสี่นี่สองสองห้าห้าสี่แล้วก็ร้อยกว่าปีเศษๆนะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญนะคะที่มาแล้ว
ครับผม
มาถ่ายภาพ
ไม่ควรพลาดเลย
มาต้องมาถ่ายภาพเพราะว่าไม่ไกลนะคะ เดินมานิดเดียวเองก็ถึงแล้วตรงนี้เป็นพลับพลานะคะ ในส่วนนี้ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาหัวหินนั่งรถไฟมาแล้ว
ครับ
ระแวกใกล้เคียงหนึ่งวันจะไปที่ไหนได้บ้างคะมีตรงไหนแนะนำบ้าง
ก็ ตามหลักแล้วรถไฟมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ถ้าตัวสถานีนะครับก็จะมองเห็นชายหาดหัวหินสวยๆเลย
ค่ะ
มันระยะแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับบริเวณนี้นะตลาดโต้รุ่งก็อยู่ใกล้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวนสาธารณะผลกินเพชรนะครับอาคารเทศบาลหลังแรกของเมืองไทยก็อยู่ใกล้ๆนี้เดินถึงเลย
อ๋อค่ะ
สนามกอล์ฟหลวงแห่งแรกเมืองไทยก็อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยคือหัวหินสมัยก่อนนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าจะมาแล้วนึกถึง สามสี่ อย่าง คือสถานีรถไฟหัวหินสนามกอล์ฟหลวงหัวหินโรงแรมรถไฟขึ้นสู่ปัจจุบันคือโรงแรมเซ็นทารานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดฉัตรชัยตลาดที่ทันสมัยที่สุดในเมืองในในเซาท์อีสต์เอเชียเมื่อสมัยนั้นพระราชวังไกลกังวลนะฮะเนี่ยเนี่ยครับในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวใหม่ๆ อาจจะเหมือนบ้านศิลปิน
อ่าใช่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปค่ะ
อ่านี่ไป อ่าเนี่ยครับคร่าวๆประมาณนี้ฮะ
ก็เรียกว่ามาที่นี่มาวันเดียวเนี่ยก็เที่ยวได้หลายที่มากเลย และที่นี่ก็จะกลายเป็น
ใช่ครับ
เหมือนเมืองใหม่เลย
เมืองใหม่เลย
เพราะว่าหัวหินเนี่ยมีอะไรเยอะมากที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม
<laughs> ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดหนึ่งอยากให้ รักษาความเป็นหัวหิน ความดั้งเดิม ความเป็นเอกลักษณ์อย่างไรบ้าง มีอะไรแนะนำยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วนะเรื่องนี้ตรงคอนเซปต์กับกลุ่มกระตอยนะครับกลุ่มกระตอยและหัวหินเราก็ร่วมกับสถานีรถไฟหัวหินนะเวลาจัดกิจกรรมเกี่ยวเรื่องมัคคายมัคคุเทศก์น้อยนักเล่าเรื่องกิจกรรมเรื่องผีพุ่งใต้ผี ผีพุ่งใต้นะครับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกซึ่งมีที่หัวหินทุกวันที่
ค่ะ
สิบสอง เมษายนเราวิ่งมาเราอนุรักษ์กับน้องๆกันนะก็ ยี่สิบ ปีแรกที่รักกันมานะครับหนึ่งเดียวในหัวหินฉะนั้น อยากจะให้ย้อนรอย ย้อนรอยในการเดินทางไปไปดูพวก วิถีชุมชน ซึ่งซึ่งเมื่อสองปีก่อนเราเคยทำร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ให้มีรถรางวิ่งชมเมืองเมืองหัวหิน
ค่ะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวหัวหินครั้งที่เจ็ดครั้งที่สิบแล้วเขาไม่ทราบเลยว่ามันมีเส้นทางแบบนี้จริงๆนะครับ
อืม
มันน่าเที่ยวครับดูตึกรามบ้านช่องสมัยก่อนชุมชนคนสมัยแรกที่มาย้ายมาจากเพชรบุรีแล้วมาอยู่เมืองหัวหินเรานะมาดูอัตลักษณ์ของเมืองหัวหิน
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่ามาวันนี้แล้วนะคะ จะมาเที่ยวอย่างเดียวมาถ่ายภาพอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่นี่มีเป็นของฝากด้วยติดไม้ติดมือกลับไปมีเป็นร้านกาแฟของที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม อ๋อร้านกาแฟติดตัวสถานีเลยครับ
อ่า
อ่าต้องลองไปชิมดู <laughs> ไปตามกันมาครับ
หิวแล้ว ไปละ ไปดีกว่าค่ะไป ถึงแล้วนี่เลย ร้านกาแฟหัวหิน
ร้านกาแฟหัวหินครับผม
ใกล้สถานีรถไฟนิดเดียวเองเดินมานะคะ เข้าไปด้านในร้านดีกว่าค่ะ
อ่ะ เปิดดู
Number one หัวหินนะคะ
อ่า
สวัสดีจ้า นี่เลย Number one หัวหินนะคะ ก็เป็นร้านกาแฟอยู่ติดเลย
ติดติดตัว อาคารสถานีรถไฟเลย
ถ้าพูดถึงของฝากล่ะคะ มาหัวหินแล้วจะต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างคะ
ถ้าของขึ้นชื่อจังหวัดประจวบเรานะครับก็สับปะรดเพราะว่าสับปะรดต้นแรกอยู่ที่ปราณบุรีนะครับในเมืองไทยเราเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีพวกสับปะรดชีสเค้กนะครับจะเป็นทาร์ตสับปะรดนะฮะซึ่งจะมี ร้านจำหน่ายทั่วไปนะครับหรือจะศูนย์โอท็อปนะฮะเพราะเราจะได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน
อืม
นะฮะเนี่ยคร่าวๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในสิบอาหารพื้นถิ่นที่ต้องห้ามพลาดของเมืองไทยเลยคือมะละกอหอยเสียบ
มะละกอหอยเสียบ
หรือว่าหอยเสียบมะละกอ
ค่ะ
ครับไปกินยังไงเขาก็งงคนกรุงเทพไม่เคยรู้นะเวลาผมเอาไปออกบูธที่สวนลุมนะครับก็การเอามะหอยเสียบมาย่างมาปิ้งนะแล้วก็กินน้ำจิ้มหวานๆแล้วปาดกับมะละกอที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนส้มตำอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็กินเข้าไปครับ หนึ่งเดียวครับมีที่หัวหินเท่านั้นที่จะกินกัน
คุณพี่ทำท่าน่าทานมากเลยอะ
อร่อยมากครับอร่อยมากมีหลายร้านครับที่นี่มีสิบ
<laughs> ค่ะ
ประมาณเก้าหรือสิบร้านนะครับ
ค่ะ ก็มาทานกันได้
ทานกันได้เลย
เดี๋ยวจะให้คุณพี่ฝากนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมาที่นี่จะได้รับอะไรกลับไปบ้าง
หัวหินนะครับก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างหัวหินเราเนี่ยจุดขายก็คือในอดีตคือเป็น ชายหาดแห่งแรกของเมืองไทยสถานพักตากอากาศแห่งแรกของเมืองไทยนะครับยังมีม้าให้ขี่บนชายหาดนะครับยังมีวิถีชีวิตเดิมๆนะการเอาหมึกหมึกตากแห้งนะครับการเรือหมึกเรือไดหมึกนี่ยังมีอยู่นะครับก็จากที่ว่าคนช่วงหลังช่วงหลังเนี่ยจะมาเที่ยวมาพักรีสอร์ทพักโรงแรมนะครับแนวทันสมัยแต่ก็อยากให้คิดย้อนกลับไปในอดีตว่าวิถีชีวิตวัฒนธรรมพื้นพื้นถิ่นของหัวหินเนี่ยยังมีที่สิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับบางท่านยังไม่รู้เลยว่าที่มาของหัวหินเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นะก็ลองเดินไปเที่ยวค่อยๆเดินจอดรถแล้วเดินไปเที่ยวนะครับตรงศาลเจ้าจะเห็นเลยทำไมเขาเรียกแหลมหินจนกลายเป็นที่มาของหัวหินนะครับมีโอกาสนะครับเรียนเชิญครับได้ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศก็มีนะครับ
ค่ะ
บินจากกัวลาลัมเปอร์มาหัวหินครับมีเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ เรียกว่ามาทีเดียวนะคะ คุ้มจริงๆนะคะ กับการที่ได้มาท่องเที่ยวที่หัวหินแห่งนี้ และที่สำคัญกลุ่มของคุณพี่เขามือกระตอยรักหัวหิน
ครับผมกระตอยรักหัวหินนะ
อยากจะเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆ ก็ search เข้าไปได้ใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอทีวี สนใจอยากจะเข้ามาดูกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็เข้าไปดูกันได้ วันนี้ขอบคุณพี่เบียร์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในสถานีรถไฟหัวหินกันก่อน แล้วก็จะพาไปอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะ จบจากสถานีรถไฟหัวหิน เดี๋ยวเราจะพาไปชมเรื่องของศิลปะศิลปินกันบ้างค่ะ ว่าแต่จะไปที่ไหนนั้นอย่าพลาดนะคะ ช่วงนี้มาเอาใจผู้ที่ถูกใจในเรื่องของศิลปะกันบ้างค่ะ เราเดินทางมาจากสถานีรถไฟหัวหินไม่ไกล ก็มาเจอหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ อยู่ในตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นคือหมู่บ้านศิลปินหัวหินค่ะ ว่าแต่ด้านในจะมีอะไรที่น่าสนใจ น่าติดตามชมกันบ้าง เข้าไปด้านในเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะหมู่บ้านศิลปินนะคะ แล้วก็นี่เลยมีจิตรกรตัวน้อยคนสวย รอต้อนรับอยู่นะคะ สวยไหมคะ ไม่สวย เดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นพนักงานต้อนรับที่เป็นวัยรุ่นมากไปค่ะ บ๊ายบายโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับทางด้านของหนึ่งในผู้ก่อตั้งของที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่นางค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คนสวยของเราอีกหนึ่งท่าน
เจอพนักงานต้อนรับรุ่นใหม่ล่าสุดของเรายังคะ
เรื่องใหม่ล่าสุด อันนี้ใช้แรงงานเด็กนะ <laughs> อันนี้แหละค่ะเป็นจิตรกรตัวน้อยจริง ๆนะคะเราอยู่
ขวบครึ่ง
กับพี่นางนะคะหนึ่ง่ในผู้ก่อตั้งหมู่บ้านศิลปินหัวหินนะคะ
ใช
ต้องถามก่อนเลยว่า
ค่ะ
เริ่มมาได้ยังไงสถานที่อย่างนี้
มันเป็นจุดเริ่มต้นโดยที่เป็นชีวิตของเราอยู่แล้วครอบครัวของเราอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือ จบการศึกษาด้านนี้แล้วก็วาดรูปมา ตลอดสร้างสรรค์งานศิลปะมาตลอดอยู่กับกลุ่มเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไรคือชอบเผื่อแผ่
ค่ะ
เออพอเราพอเราวาดเราสร้างสรรค์งานศิลปะของเราเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อยากแบ่งปัน ให้เพื่อนๆศิลปินได้เข้ามาร่วม สร้างสรรค์กัน อยากให้ เพื่อนอาชีพอื่น รู้ด้วยว่าอาชีพนี้ ทำเป็นอาชีพและเป็นชีวิตจริงๆได้ มันก็เลยเกิดหมู่บ้านศิลปินหัวหินขึ้นมา
อืม
ทีแรกก็เริ่มจากครอบครัวของเราค่ะ
ค่ะ
สามีภรรยา ลูก น้องเขยน้องสาวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นก่อตั้งเลย ตั้งแต่ยี่สิบปีที่ผ่านมา
โอ้แสดงว่าก่อตั้งมานานแล้ว
ปีสองพันเราเปิดปีสองพันค่ะ
เปิดปีสองพัน
ใช่
ยี่สิบปี
เพิ่งเพิ่งยี่สิบปีเองเป็นสาว
เพิ่งจะยี่สิบ <laughs> ซึ่งจะเป็นสาวแรกรุ่นยี่สิบปีนะคะทีนี้หมู่บ้านศิลปิน มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเหรอคะจริงๆแล้วเป็นแกลเลอรี่ที่มีชีวิต อ่าปกติแล้วแกลเลอรี่ก็คือเป็นการสร้างงานศิลปินก็จะไม่ชอบเจอใครคลุกอยู่กับตัวเองอ่าใช่
อยากจะอยู่กับที่ ค่ะ
อยากจะอยู่กับตัวเองสร้างสรรค์งานตัวเองอารมณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับใครแต่ว่าของเรา ศิลปินมันมีสามประเภทเนาะ คุยรู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องคุยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง ของเราอาจจะอยู่ในประเภทคุยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งค่อนไปทางคุยรู้เรื่อง <laughs> หมายถึงว่าเรา
ต้องต้องไปนึกก่อนว่าเราอยู่ในขั้นไหน
หมายถึงว่าเราอยากให้ คนอื่นๆเห็นว่าอ๋อทำงานศิลปะมันไม่ได้ยากมันไม่มันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละก็เลยก็เลยเกิดเกิดขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ด้านหลังเราอยู่ตรงเป็นอาร์ตแกลเลอรี่
อาร์ตแกลเลอรี่ส่วนนี้เมื่อก่อนเราย้อนไปนิดนึงยี่สิบปีที่ผ่านมาเราเพิ่งฉลองยี่สิบปี เดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้
ค่ะ
ค่ะพอหมดแล้วก็คือ ปีที่ยี่สิบเอ็ดเราก็เลยคิดใหม่ด้วยเนื่องด้วยว่าสิ่งก่อสร้างทั้งหลายเขาก็เริ่มผุพังเราก็ renovate เปลี่ยนแปลงปรับปรุง เรากะว่าจะทำเป็น museum
อืมอือฮึ
ไปเลย ส่วนด้านในนะคะ
ค่ะ
ส่วนนี้ช่วงหลังโควิดนี้เราเพิ่งเปิดวันที่สิบเก้าของเดือนที่ผ่านมาลองดูซึ่งก็ได้รับผลตอบรับดีมาก
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม หัวหินไม่มีที่เที่ยวช่วงกลางวัน
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืนซะส่วนใหญ่กับทะเล
<coughs> นอกจาก นอกจากทะเล เออนอกจากทะเล
ค่ะ
ร้านคาเฟ่ร้านอาหาร
ค่ะ
ช่วงกลางวันนะคะ
ค่ะ
บ่ายๆอย่างเงี้ยก็คือบ้านศิลปินก็ตอบโจทย์ว่า อุ้ยมาเดินเล่นมาเที่ยวอืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาได้ที่นี่ตรงนี้ก็มีนะ
อืม เออ มีมีมี
มีคนอยากที่จะอยู่กับเรา
<laughs> มีศิลปินเพิ่มมีศิลปินมาเพิ่ม
เขาเป็นศิลปินเขาเป็นศิลปินตัวน้อยจริงๆรุ่นใหม่ล่าสุด <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในแกลเลอรี่ตรงนี้เพราะว่าเห็นบอกว่าศิลปินที่นี่คือวาดวาดที่นี่เลย
รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะจริงๆค่ะ <laughs> ภูมิใจนำเสนอว่า ใช่ ถูกต้องทำงานที่นี่เลย
ขายที่นี่เลย ทำงานที่นี่เลยนะคะเข้ามาแล้วว้าวค่ะบอกเลยเข้ามาเลยดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ก็มีทุกประเภท
อืมโอ้
ทุกแบบให้เลือกศิลปินแต่ละท่านก็คือสร้างสรรค์งานในรูปแบบที่เขาชื่นชอบ
ค่ะ
ที่เห็นเป็นบนผ้าใบแล้วก็สีกองกองอย่างนี้ดูนะคะแต่ละคนกองสูงขนาดไหนบางคนก็ขูดออกแล้ว
ค่ะ
เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบ
ค่ะ
ค่ะส่วน
โดยปกติแล้วคือศิลปินที่มาที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาเข้ามาจากไหนเขาเป็นคนในหัวหินเองหรือว่าจากหลาย ๆ พื้นที่มารวมกันยังไงบ้างคะ
มี หลายๆพื้นที่หลายๆท่านก็อยู่กับเรา ยี่สิบ ปีแล้ว
โอ้
อ่าใช่ อย่างท่านสุดท้ายนุ่นก็คืออยู่อยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
บางท่านก็ไปไปมามา หรือหลายส่วนก็เป็นเราสนับสนุนซื้อมาเพื่อวางขาย
อืม
ให้ให้ลูกค้าได้มีหลากหลาย รสชาติหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ถนัดที่จะผลิตเองถูกไหมแต่เขาแต่ของเขาก็สวย
อืมอืม ค่ะ
ลูกค้าอยากได้ก็คือเราก็สร้างสรรค์ขึ้นมาให้หรือว่าไปสนับสนุนศิลปิน
ในพื้นที่อืม
แม้แม้เออใช่ทั้งในและนอกพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากให้มันอยากให้เป็นหับจริงๆหมุนเวียนจริงๆแล้วก็จุใจจริงๆคือมาได้ได้ทุกได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ
อืม
ก็คือมาวางจำหน่ายที่นี่ด้วย
ถูกต้อง
ก็คือนั่งวาดอยู่ถ้านักท่องเที่ยวมาโอ๊ยชอบจังเลยชิ้นงานนี้ คุยกันได้เลย
ก็คือแบ่งปันให้คุยกันได้เลยโดยตรง ใช่ยิ่งเห็นศิลปินตัวเป็นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือแน่นอนเลยว่าเนี่ยโหเป็นงานของเขาคุณผู้ชมดูสี
ดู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 ทะเล
เข้ามาตอนแรกนี่คือแบบว่าโอ้โหว้าวมากกับสีสันตรงนี้คือการเล่นสีที่แบบ สวยงามมากค่ะท่านใดก็เข้ามาเนี่ยสามารถซื้อกลับไปได้เลย นะคะ
สถานีรถไฟหัวหินก็เป็นหนึ่งหนึ่งในพอยท์ที่ ลูกค้าชอบ
ค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ
เมื่อสักครู่เพิ่งไปมาอันนี้มาอยู่บน
อ่าใช
บนนี่แล้วเรียบ่ร้อยเป็นพระพลา
ใช่แล้วก็ สีสันสดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
สะใจอย่างเงี้ย ลูกค้าทางสแกนดิเนเวียนแล้วก็ทางคนต่างชาติอะค่ะเขาชอบมากๆอืม
อันนี้ก็เป็น
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก ชิ้นงานของคนไทยนะคะบ่งบอกถึงความเป็นไทยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเดินชมภาพสวยๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นส่วนแรกเท่านั้นที่นี่ยังมีเป็นเป็นโรงอะไรนะ
ใช่ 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 โรงเล่นศิลปะ
โรงเล่นศิลปะแล้วก็มีเป็นร้านน้ำร้านอาหารร้านน้ำคาเฟ่อืม
ใช่แล้ว ร้านอาหารคาเฟ่กาแฟ ซึ่งมีเป็นแกลเลอรี่เล็กๆด้วยแสดงผลงาน
ครบครันค่ะเดี๋ยวไปชมค่ะ
ได้ด้วย
ห้องจัดแสดงศิลปะที่มีชีวิตจากฝีมือของคนไทยที่เมื่อเราเดินเข้ามาก็ได้สัมผัสกับความสุขทางสายตาที่ศิลปินต่างรังสรรค์ชิ้นงานจัดแสดงโชว์อย่างเรียงรายนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนกันเข้ามาสามารถพูดคุยกับศิลปินได้โดยตรงแลกเปลี่ยนความคิดมาพักสมองหลบความวุ่นวายกันได้ที่แกลเลอรี่แห่งนี้ค่ะ
นี่เป็นการเขาเรียกว่าไม่ไปกำหนดกรอบแนวความคิดศิลปะจริงๆนะคะศิลปะที่ลงตัวที่นี่เปิดยังไงบ้างคะพี่นาง
เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นปิด
ทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวศิลปินได้ซักผ้าซักผ่อน
ค่ะ
<laughs> ไปแบงค์ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปทำธุระส่วนตัวบ้างหนึ่งวันค่ะศิลปินทำงานหนักนะคะเห็นไหม
ค่ะ
<laughs> แต่เรามีความสุขค่ะจริงๆก็คือเป็นการแบ่งเวลามากกว่า
ค่ะ
เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสก็คือหกวันต่อสัปดาห์เลยปิดวันจันทร์วันเดียวค่ะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ สนใจก็มาได้ถ้าหากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะแบบอยากจะมาเป็นศิลปินคนหนึ่งในนี้เลยอะ
ก็ลงมือได้เลย
มาได้เลย
คืออยากมี มีความสุขกับการที่เห็นเขาวาดด้วยแล้วก็พอองค์ลงอยากจะปล่อยของบ้าง
ค่ะ อืมอยากทำ
เชิญเลยค่ะเราก็มีเห็นไหมครบไหมครบวงจรไหม
ค่ะ
กระตุ้นจินตนาการเสร็จ
ทำได้เลย
มีที่ปล่อยของให้ด้วย <laughs> ใช
เรียกได้ว่าครบนะคะวันนี้ขอบคุณพี่นางจริงๆพาเรามา
่ ยินดีค่ะ
แนะนำสถานที่สบายๆได้ผ่อนคลายอารมณ์ความตึงเครียดจากโลกปัจจุบันนี้ด้วย
ใช่กลางวันหัวหินไม่รู้จะไปไหน ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นที่ที่นั่งสบายชิลๆมีทั้งอาหารเครื่องดื่มให้ทานเวิร์กช็อปแล้วก็มีแกลเลอรี่ภาพเขียนสวยๆให้ชมด้วยค่ะ
อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งตาอิ่มทั้งความรู้สึกนะคะที่นี่ฝากให้คุณผู้ชมได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทางด้านของเว็บไซต์ไว้ให้นะคะทางที่หน้าจอทีวีสนใจก็มากันได้วันนี้ขอบคุณพี่นางนะคะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวลาไปที่ภาพสวยๆของที่นี่นะคะและนี่แหละค่ะที่นี่หัวหินนะคะสถานที่ที่สวยงามทั้งภาพทั้งบรรยากาศทั้งความรู้สึกคนที่นี่น่ารักด้วยนะคะโอกาสหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมนะจ๊ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ